ไหนมีแต่ตีนเขาก็ปัดและทางเอาทางเอา ใหญ่พอสมมีความคิดมึงสิบ่มีความ
เราก็ว่าว่ากันได้
อันที่แรกข่อยผิดอีก มึงไปตีมันเฮ็ดหยังแม่ข่อยหั่นข่อย
เอาไม้ใส่นำก็ยังว่า
บ่จัก
รถให้สับเอาไปเอามาผิด
บ่จัก
เออปัญญามันถอดส่งออกเอามันไปหามผัดว่าบักเล่แล่นก็ปั่นทางต่ำโลดมึงไปตีน้องเฮ็ดหยังเราอ่ะ ผิดอีข่อยหั่นโอ้ตาย ปัญญามันมาเป็นมาหามาแม่มันเป็นแล้วมันว่าคันเฮาสอนมันบ่ได้จังซี่แหละก็ปั่นทางเอาพันตีมันเฮ็ดหยัง
ยามน่ะมานะมาแม่มาแม่ไปที่ก่อนมัน
อุ้ยไม่เอาหรอก
จานกี้แหลมจังสันย่านเอสู้อ้ายเอบ่สู้อ่ะแต่ก็เป็นอีหลียังมันก็ปวงปวง
โทรศัพท์เครื่อง4,000 5,000แม่ซื้อให้ทุกที โอ้ยมาสัวตายกูคือบ่มีเนี่ยนี่แม่กูซื้อให้กูสิยกมือกราบปะปะ อยากได้หยังกันล่ะแม่หาโอ้ยมันก็ดีประเสริฐปานใดหมดกูหน่วยลำแข้ง หาเองไม่ได้หามาให้แม่ดอกมึงมีแต่ผ่านบาท เอามันแม่ ก็ใส่แล้วตีมันเฮ็ดหยังระวัง เออ ตอนนั้นเอามันไม่หาเอามันแม่แล้ววะ มาตั้มโหลดมาศอกไว้ตีน้องยังเอาส่งเสือใส่ให้น้องเพิ่นล่ะ มันไปเฮ็ดมันเพิ่นว่า ผู้ใดก็ เอามันแม่มันแม่เพิ่นว่าบ่เฮ็ดแล้วผู้ใดลงมาก็ไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังจักว่ามันเป็นเนี่ย ไผสิเอาอยู่แม่นบ่แหละแล้วเบิ่งถอดส่งเอามาเข้ามาเข้ามาอยู่บักเลี้ยงก็โดดใส่หมดแล้วเว้ย มาหอดพี่ชนบอกปัก บักขี่ลงมาก็โดดเหยียบตืมใส่กันบัดนี้ห่วยมัดศอกไว้นี่มึงสิเอาจังไดเจ้าของวะ
ไอ้นี่ตัวอะไรก็ยอมแล้วบ่สู้เลย
ใส่ปัวข่อยน้องเจ้าได้ว่าซั่นมามันคือฮู้จักไว้แท้แต่ตะกี้มึงมาแม่บักเล่มาแม่ว่าซั่น ปั่นนั่นบอกข่อยน้องเจ้าได้ข่อยน้องเจ้า โอ้ยน้องกูเนี่ยกูใส่เอาซะก่อนแล้วตับตับซะก่อนแล้วให้มันน้ำใจก่อนบาดนี้แม่มันตีน้องเฮ็ดหยังหามเราอะ ก็เลยโอ้ยแม่เอ้ยเราก็บ่เอิ้นข่อยเฒ่าเดียวนี่เป็นหยังมาเราก็ปะโอ้มาข่อยดึกโลดนะข่อยมึน
บ่อีเอาเบิ่งคนรอบข้าง
เห็นว่ากูอยู่ไกลๆกูก็
ถ้าบ่เชื่ออีกถามคนรอบข้างก็ได้
อยู่ไกลๆกูก็ได้ยินเพิ่นแหละว่ามึงเป็นจังไดมาจังไดเพิ่นก็บอก
เบิ่งคนรอบข้างก็ได้
แม่เฮาเป็นเอื้อย